ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai-Angler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยครับ ก็มีเสียงนะครับ ล่ำร้องมาจากทางบ้านนะครับบอกว่าอยากเห็นตกปลาบึกปลาสวายหรือประเภทปลาบ่อกันบ้างในสัปดาห์นี้มีคุณชมแน่ๆครับ แต่ก่อนจะไปชมตกปลาบ่อ ผมอยากชวนคุณไปหาเพื่อนผมก่อนครับ ผมมีเพื่อนเป็นไตเรือเก่งๆหลายคนนะครับ คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นไตประจำใจผมไตเอสุขสำราญครับที่แก่งกระจาน คราวนี้ ก็พึ่งไกด์นบครับ ไปเป็นเพื่อนร่วมตกปลาไปกับผมเชิญชมบรรยากาศวันนั้นกันเลยครับ ลมหนาวไม่ทันส่าง ขนเขินนี่โอ้โหขนแขน stand up นี่เอาผมมาทรมานอะไรอีกวันนี้
อ้าวไม่แต่ดีนะนะบิ๊กข้างบนหนาวแต่ข้างล่างอุ่น
จ้า
ฮะเรา
นี่
อุ่นเท้ารอแล้ว
วันนี้ถึงต้องบอกว่า ไม่ใช่ยูนิฟอร์มเดิม
ครับ
เพราะว่า เห็นบอกว่าวันนี้ต้องพาไปแช่น้ำแช่ท่า
ทั้งวันนะบิ๊กเดี๋ยวจะนี่เอาผ้าขาวม้ามารอเลย
เตรียมเลยเนี่ยยูนิฟอร์มใหม่ มีผ้าขาวม้าคาดพุงยังไม่คาด
ยาสระผม
ยาสระผม
แปรงสีฟันแปรงสีฟัน สบู่อาบน้ำอยู่ในกระเป๋าผมแล้ว
โอเค แล้วไปกับใครวันนี้
วันนี้เรามีไตเอนะครับ
ไต
หน้าเดิม
เอก็เอสุขสำราญ
เอสุขสำราญแล้วก็มีไต่ตั้มอีกคนหนึ่งนะครับเป็นไต่ที่ผมใช้อยู่ประจำที่นี่อยู่แล้ววันนี้เรามาที่
แก่งกระจาน
แก่งกระจานนะครับแก่งกระจานหวานเสมอ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวไปเช็คดูว่าหวานจริงไหม
ได้ครับนะบิ๊ก
แต่วันนี้คุณกับผมคนละลำกันเลยนะ
อ้าวลงลำเดียวกันไม่ได้
ไม่ได้วันนี้ว่ากันใหม่คนละลำเดี๋ยวผมไปหาลูกทีมผมก่อนคุณไปหาลูกทีมคุณ
โอเค ได้ครับโอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวไปลุยกันกลางน้ำ
ได้เลยครับนะบิ๊กเดี๋ยวไปเจอกัน
ตามดูนะ กับ หมายกระสูบอย่างนี้เริ่มต้นด้วย เกมสายไม่ต้องใหญ่ เอาสายแค่4 ปอนด์ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะเลือกพวกเหยื่อมีโนตัวไม่ใหญ่นักนะครับ เดี๋ยวจะต้องไป ขอคำชี้แนะจากพี่เอสุขสำราญเขา ว่าอยากให้ใช้เหยื่อแบบไหน แต่ก็สตาร์ท จากชุดเล็กๆน่าจะทำให้การเหวี่ยงง่ายขึ้น วันนี้พา นักกีฬาภรรยามาด้วย ก็เลยต้องจัดชุด เพื่อ สำหรับ ให้กับเจ๊นัทเขาอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ ต้องดูแลกันครับ ทุกกรณีฮะ นักกีฬาภรรยาได้ของแปลกมาอีกแล้วครับ มากับพี่เอเนี่ยเชื่อเถอะ ได้เล่นน้ำเล่นท่ากันแน่ นี่พี่เอ
ครับ
ผมตกแก่งกระจานอยู่20 ปีเลยนะ มีมากับพี่เอ2 รอบเดี๋ยวเปียก2 รอบ
กิจกรรมเล่นน้ำตกปลา
โอ้โห
ท่องเที่ยว
ยี่ห้อนี้เปียกจริงๆ
นิยมไทย
<laughs> อ้าวย้ายที่ครับ
ก็ตกกระสูบช่วงนี้นะครับ ก็ต้องเดินลุยน้ำกันหน่อยเพราะว่ามันมีแนวสาหร่าย อยู่ตามริมตลิ่งแล้วก็ ลมมันแรงอะครับมันไม่สามารถลอยเรือที่จะตี จิ้มตามขอบได้เพราะเรือมันไม่สามารถประคองไหวก็ เดินในน้ำครับ สามารถตีได้ละเอียดกว่าเยอะ ลากผ่านแนวสาหร่ายมาปึ้ม ถ้ามีตัวนะครับ ชาร์จทันที
เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อไทยประดิษฐ์ นะครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับ การแบบนี้นะครับ ก็เป็น เหยื่อ เป็น lipless minnow นะครับแล้วก็ จมด้วย ภาวะแบบนี้ น่าจะส่งผล เหยื่อมาผิวน้ำบ้างใต้น้ำบ้าง นะครับ ปล่อยจมนิดนึงครับ นับ ในใจถึง5แล้วก็ เกาะ ทั้งพี่เอทั้งนบเนี่ยเขาใช้คัน ที่เป็นคันรุ่นพิเศษ Sinister นะครับก็คือ2ด้าม ซีรีส์นี้มาให้มา2ด้าม จะมีด้ามแบบ casting ที่ใช้อยู่ตอนนี้ แล้วก็มีด้ามสำหรับงาน jigging คือท้ายยาว นะครับให้เราเลือกใช้แบบ2สไตล์ในคันเดียว นะครับ ซึ่งก็ สะดวกดีครับใช้ได้ หลากหลาย แล้ว work ใช่ไหมนบ
ดีครับ เอาไปลอง jig มาแล้วเด้งดีเลยครับ
เด้งเลยใช่ไหม
เด้งฮะ
อ้าวถ้ามีโอกาสก็เอาไปลองดูนะครับ จะเจอหน้าพวกผมแล้วบอกเฮ้ยพี่บิ๊กขอลองหน่อยก็ยังพอได้ ถ้าอยู่ในมือนะ จะดูว่ามันเด้งจริงหรือเปล่าใช่ไหม
มันเด้ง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 
เด้งเลย <laughs>
มาเล่นน้ำนะครับ บอกให้แกยืนแกไม่ยอมยืน น้ำมิดหน้าอกเลยเนี่ย ชอบพาลุงมาแกล้งฮะ ก็ตอนนี้มันจะเป็นลานหาดออกไปยาวๆเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีพวกต้นไม้เป็นต้นไม้ ที่เราเห็นเหมือนอยู่ตอนบนฝั่งเนี่ยครับคือกระสูบพวกนี้มันก็จะว่าย ผ่านพวกต้นไม้พวกนี้ไปเพื่อที่หาปลาเล็กปลาน้อยกินนะครับ พอจังหวะ ที่เหยื่อผ่านหน้ามา มันก็จะหลงกลครับ นั่นคือที่มาของเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอมหลอกปลาครับ คนก่อนซื้อก็โดนหลอกก่อนแล้วครับ ถ้ามันหลอกคนได้ครับมันก็น่าจะหลอกปลาได้
หลังจากที่เจอนบนี่ยุทธศาสตร์ก็เปลี่ยนไปครับจากเหยื่อเล็กมาเป็นเหยื่อหนัก ใช่ไหมนบ
เอาระยะไว้ก่อนเชื่อผม ที่มีนกบินเยอะๆนะครับแสดงว่าจะต้องมีลูกเหยื่อ พอมีลูกเหยื่อก็ต้องมีผู้ล่า แต่เมื่อกี้ ทุกคนเขาบอกให้ขึ้นไปเดินข้างบนผมก็ดื้อดันที่จะเดินข้างล่างก็เลยรู้ครับว่าข้างล่างมีมายาลาบ แล้วก็มีปลาด้วย ใช้ได้เป็นชะโด ชะโดนะครับ เหตุได้แล้วนะครับ ชะโดนะครับคันซินิสเตอร์นะครับ ของวัตฟอร์ดเหนียวจริงๆครับ นี่ครับ โดไม่ถึงโลหรอกครับ ต้นสังกัดก็บอกให้ลองดูครับว่าเหนียวมาก ตกปลาอย่างยั่งยืนนะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับปล่อยไว้นะครับ ก็ก่อนที่จะปล่อยไปถัดซะแล้วมันแข็งแรง ว่ายออกจากมือไปเลย ปกติอะครับเวลาจะปล่อยปลาเราก็ พยุงปลาให้มั่นใจก่อนว่าปลาสามารถดีดตัวออกไปเองได้นะครับ โอเคครับลองดูครับปลาอยู่ในน้ำครับ
นี่แหละครับไตดีเด่นแห่งยุคครับ ติดลึกแค่ไหนก็ลงวันนั้นลงไป10 เมตรนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ3 เมตรแล้วครับ นะครับน้ำใจไตดีเด่น เมื่อกี้ตีไปติด กิ่งไม้นะครับ ปลดไม่ได้ผมก็ใจร้อน ขาดเป็นขาดดึงปึ๊ด สาย4 ปอนด์ครับมัน ไม่ทำให้แก้สถานการณ์อะไรได้แล้วก็ เราอยู่ห่างจาก กล่องเหยื่อมากนะครับเพราะว่ากล่องเหยื่ออยู่ที่เรือ เราเดินลุยน้ำกันมา พี่เอครับ หยิบเหยื่อตัวเข้ามาให้ ก็ดูร่องรอยก็คงจะพิชิตอะไรมาไม่น้อย ใช้เลยครับพี่บิ๊ก ติดก็ไปปลด ถ้ามันไม่ออกก็ปล่อยมันขาดไป นี่แหละครับน้ำใจคนไทย นะครับ ไอ มีความพร้อมครับ สุดยอดจริงๆ
การเล่นปลาในอุปสรรคนะครับ ถ้ามัน ไปติดต้นไม้ติดกิ่งไม้ตอไม้เนี่ย เราจะไม่ล้างสายตึงครับ เราจะส่งสายให้เขาพาว่ายผ่านไป แล้วก็เดินตามเข้าไป สายก็จะไม่ขาดครับคุณสไลด์เล่นได้ครับสนุกครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องอุปสรรคครับ
ตัวน้อยครับ ไอ้จ้อยครับโอ้โหไอ้เจ้าจ้อยครับ อยู่ๆไอ้จ้อยมาคว้าเฉยเลยครับ ไอ้จ้อยแบบนี้ก็ กลับบ้านครับ ไม่สามารถเข้ากรมได้ เอาไอ้จ้อยกลับบ้านด้วยครับอะไรอ่ะ โอ้โห ไอ้จ้อยอีกตัวนะครับ
ป่วนเหลือเกิน
ไอ้จ้อยครับไอ้จ้อย โอ้ดงไอ้จ้อย ระวังมือระวังไม้นะครับ
หาดสาหร่าย โดนทุกครั้งครับ
เฮ้ยใสสวยของพี่นัท นัทถอยหลังมาหน่อยถอยหลังถอยหลังเดินถอยหลังมาพี่เดินถอยหลัง เดินถอยหลังมาก่อน
ลอย ตั้งมา ตัวมันใหญ่เลยพี่ มืออุ้ยน้องไปต่อ ลบ ปลาไหลเนาะ ปลาหลัก ว่ายผ่านไป แล้วก็เดินตามเข้าไป สายขาดครับ ใช้ สยามสปูนนะครับเป็นตัว dynamic ตัวเล็กนะครับ ยาว 5 เซนหนัก 7 กรัม กับการเล่น ultralight นะครับแล้วก็ใช้คันของซินิสต้า เป็น คันที่ใช้ jigging ได้ 2 ด้ามนะครับ ก็คือสามารถจะเปลี่ยนด้าม ครับถอดออกเป็น 2 แบบนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นด้าม jigging ก็ได้นะครับ คัน jigging ก็ได้เป็นคันเล่น ultralight เหยื่อปลอมก็ได้นะครับ
ไม่ใช่ว่าจะอวยกันเองนะ แต่ก็ต้องให้เครดิตคนพามาแหละ บุกบันฟันฝ่าผ่าดงพงไพร หลอก คุณกูมาแช่น้ำด้วย <laughs> แต่ก็ได้ผลงานครับ ใหญ่จริงๆเรียบร้อย
โรงเรียนจีน
โรงเรียนพี่เอ
โรงเรียนพี่เอฮะ
แต่มีเรื่องคาใจแล้ว
อ่า
ดอกนี้มีเรื่องคาใจแล้ว เพราะว่าพี่แอ๊กของผม
อ่า
จวนเจียนจะหมดหลอด
เขาเรียกว่าอะไรแอคสายขาด
แอ๊กสายขาด ตอนแรกเหมือนแอ๊กหล่อเลยนะโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
3 โล
นั่นน่ะเหมือนจะหล่อเลยนะไอตัวนี้สิ ไอที่ไปไม่กลับนี่สิ
ท่าทางจะเล็ก เสียดายมาก
คือถ้าจบที่ปลา3 โลรอเลยนะ มาจบที่แพ้นี่ดิ
นี่จำเอาไว้นะจำคนนี้ไว้นะ
ครับ
พี่แอ๊กนะ
แอคเจ้าพระยา วันๆไม่ทำอะไรลงเจ้าพระยาพายคายักเล่น
ตกปลาอย่างเดียว
ตกปลาอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ
ก็เอานะเป็นว่าวันนี้เท่านี้เพียงพอแล้ว
ครับผม
แล้วก็ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่วันใหม่นะครับเรามาตกปลากันแบบนี้อีกนะครับติดตามชมใน
ได้ครับ
Angler Trip นะครับ
ครับผม
แล้วก็พบกันใหม่ใน Angler Trip ตอนหน้าครับ
โอเคครับ